RMUT Talk
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการ RMUT Talk ค่ะ พบกันนะคะในช่วงเวลานี้ค่ะจันทร์อังคาร 14 น. FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ อาทิตยาปกทานังรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยนะคะประเด็นข่าวสารของเราในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในการจัดงานการแข่งขันทักษะวิชาการ9ราชมงคลด้านบริหารธุรกิจระดับชาติครั้งที่ 12 นะคะ BA&IT EXPO 2025 ค่ะซึ่งปีนี้นะคะต้องปีหน้านะปี 2025 นะคะผู้ที่จัดงานนะคะเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินะคะต้อนรับในสายกับเราค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรชัย เอมอักษรคณบดีคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิค่ะสวัสดีค่ะท่านคณบดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะในเรื่องของการจัดงานนะคะในโครงการสัมมนาและการแข่งขันทักษะวิชาการด้านบริหารธุรกิจ 9 มทรนะคะก่อนอื่นวันนี้มีโอกาสได้พูดคุยกับท่านคณบดีนะคะของทางคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิอาจจะต้องให้ท่านได้แนะนำกันหน่อยนะคะว่าณปัจจุบันนี้เองค่ะทางคณะค่ะท่านมีเรื่องของการเรียนการสอนเป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรชัย เอมอักษรครับเป็นคณบดีคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิครับ คณะบริหารของเราเนี่ยจัดการเรียนการสอน4ศูนย์พื้นที่นะครับก็คือศูนย์พระนครศรีอยุธยาหันตราศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกรีก็คือที่ที่ผมนั่งทำงานเป็นสำนักงานหลักอยู่ของทั้ง4ศูนย์พื้นที่นะครับแล้วก็ศูนย์สุพรรณบุรีแล้วก็ศูนย์นนทบุรีครับการจัดการเรียนการสอนของคณะบริหารธุรกิจเนี่ยมีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปวช ปวส ปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกครับก็มีทั้งการจัดการศึกษาในภาคปกติก็คือเรียนจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็จัดการเรียนการสอนภาคสมทบเรียนเสาร์อาทิตย์ด้วยครับ สาขาที่เราจัดการเรียนการสอนหลักๆเลยนะครับก็จะมีสาขาวิชาการบัญชีครับสาขาวิชาระบบสารสนเทศนะครับและคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับแล้วก็สาขาวิชาการตลาดเป็นการตลาดดิจิทัลนะครับ
ค่ะ
สาขาการจัดการนะครับเราจะมีในส่วนของการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทานครับแล้วก็สาขาการเงินและเศรษฐศาสตร์อันนี้จะมีหลักสูตรที่จะจัดเป็น นวัตกรรมในส่วนของการเป็นผู้ประกอบการเป็นหลักสูตรใหม่ในปีการศึกษา
ค่ะ
2568 นี้นะครับแล้วก็เรื่องของการวิเคราะห์การเงินและการลงทุนที่เป็นหลักสูตรใหม่ในปี 68 ที่ดูแลโดยสาขาการเงินและเศรษฐศาสตร์ครับนี่เป็นภาพรวมๆของการจัดการเรียนการสอนของคณะบริหารครับ
ค่ะและณตอนนี้เองในคณะมีการเปิดรับนักศึกษาใหม่อยู่ไหมคะ
ครับตอนนี้มีการเปิดรับนักศึกษาใหม่อยู่ครับเรารับมาตั้งแต่ในช่วงกลางปี 2567 ก็คือช่วง 15 กรกฎาคมจนกระทั่งถึง ไปปิดรับสมัครก็คือ 30 มิถุนายนปี 2568 ซึ่งในช่วงปลายปีนี้ครับก็คือ
ค่ะ
เรามีในส่วนของตัวลดหย่อนในส่วนของค่าบำรุงการศึกษาเพื่อช่วยเหลือผู้ปกครองแล้วก็สนับสนุนให้เด็กที่สนใจจะเข้ามาศึกษาในสถาบันการศึกษาของเราอะครับก็คือลดค่าเทอมในส่วนของภาคเรียนที่1นะครับ 50% จนกระทั่งถึงปลายปีนี้ครับ 30 ธันวาคมนี้ที่จะ มีการสิ้นสุดในส่วนของโปรโมชั่น 50% สำหรับค่าเทอมเทอมแรกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ยังรับยาวไปจนกระทั่งถึง 30 มิถุนาปี 2568 ก็คือตั้งแต่หลังปีใหม่เป็นต้นไปเพราะนั้นก็ถ้าหากว่าทางผู้ปกครองที่ฟังอยู่หรือว่า ผู้ที่สนใจจะศึกษาในคณะบริหารธุรกิจนะครับก็ยินดีที่จะ รับสมัครก็คือผ่านเว็บไซต์ของทางมหาวิทยาลัยนะครับก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาใน inbox ของคณะก็ได้ในรายละเอียดของการรับสมัครแล้วก็ถ้าพร้อมก็สนใจสมัครก็ภายใน ปลายปีนี้เราก็จะเสียในส่วนของค่าบำรุงการศึกษาที่ถูกลงหน่อยนะครับ
ค่ะก็แน่นอนนะคะว่านี่คือในต้องเรียกว่าเป็นเบื้องต้นนะคะสำหรับคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินะคะใครสนใจก็ติดตามในช่องทางเมื่อสักครู่ที่ท่านคณบดีได้แนะนำกันค่ะวันนี้นะคะในการแข่งขันที่เราจะมาพูดถึงกันนะคะในอีกหนึ่งหัวข้อนั่นคือ BA&IT EXPO 2025 นะคะโครงการสัมมนาและการแข่งขันทักษะวิชาการด้านบริหารธุรกิจ9ราชมงคลครั้งที่ 12 นะคะและปีนี้เองเนี่ยทางคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศของมทรสุวรรณภูมิเนี่ยก็เป็นเจ้าภาพนะคะก่อนอื่นเลยค่ะต้องเรียนถามก่อนว่าวัตถุประสงค์หรือว่าที่มาในการจัดงานในครั้งนี้อะค่ะมีที่มายังไงบ้างคะท่านคณบดีคะ
ครับก็ในส่วนของการ จัดการสัมมนาและแข่งขันทักษะทางวิชาการด้านบริหารธุรกิจ 9 มทรเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่ 12 แล้วนะครับวัตถุประสงค์หลักเราต้องการที่จะเสริมให้นักศึกษาใน สายบริหารธุรกิจของเราอะครับได้มาแสดงในส่วนของความสามารถความรู้ในเชิงของการบริหารจัดการและก็ความรู้ทางวิชาชีพนะครับโดยที่เป็นตัวแทนใน จัดในแต่ละที่ที่อยู่9ราชมงคลทั่วประเทศเนี่ยมาแล้วก็ทุกคนเนี่ยมาก็จะได้มีการ สานสัมพันธ์ในเรื่องของการที่เราเป็นนักศึกษาราชมงคลเหมือนกันแต่ว่าอยู่ต่างมทรอันนี้เป็นวัตถุประสงค์หลักของการจัดงานที่นักศึกษาจะได้มารู้จักกันแล้วก็ได้มาพบปะแล้วก็ตัวอาจารย์ก็จะได้มาแลกเปลี่ยนในเรื่องของความรู้ทางวิชาการและก็ทางวิชาชีพด้วยนะครับก็เป็นกิจกรรมที่เราจัดต่อเนื่องกันมาเป็นระยะเวลาถึง12 ครั้งก็คือปีละครั้งเนี่ยเราจัดต่อเนื่องเราเคยเป็นเจ้าภาพอยู่ครั้งที่2แล้วก็ครบ10 ปีละเราวนกลับมาเป็นเจ้าภาพเป็นครั้งที่12ในปีนี้ครับผม
ค่ะในครั้งที่2ของการเป็นเจ้าภาพนี้นะคะท่านคณบดีคะเรามีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเรามีการเตรียมความพร้อมที่แตกต่างในจากครั้งก่อนอย่างไรบ้างอะคะ
ก็ในส่วนของรูปแบบของการแข่งขันเนี่ยเนื่องจากว่าคณะบริหารธุรกิจทั้ง9มทรของเราเนี่ยจะมีการประชุมกันอย่างต่อเนื่องใน1ปีเนี่ยหลายครั้งทีเดียวเพราะว่าเราอยากจะให้เราผนึกเป็นในส่วนของ ราชมงคลเนี่ยหนึ่งเดียวแม้ว่าจะเป็นคณะบริหารที่อยู่กันต่างมทรเนี่ยเพราะนั้นในรูปแบบกติกาการแข่งขันเนี่ยเราก็จะมีการตกลงตามมติของที่ประชุมในแต่ละครั้งก่อนที่จะมีการจัดงานอยู่แล้วนั้นอย่างเช่นกิจกรรมที่เราเคยจัดเมื่อครั้ง10 ปีที่ผ่านมานะครับเราอาจจะมีตัวกิจกรรมเนี่ยไม่ได้เยอะเท่าอาจจะมีแค่
ค่ะ
5-6 กิจกรรมแต่ว่าครั้งนี้เรามีถึง12กิจกรรมสำหรับการจัดเป็นครั้งที่2ของสุวรรณภูมินะครับเพราะนั้นตัวกิจกรรมมีจำนวนที่เยอะขึ้นแล้วก็ในส่วนของตัวสิ่งที่เราได้เตรียมรองรับผู้ที่มาเยือนที่วาสุกรีหรือที่พระนครศรีอยุธยาของเราเนี่ยเราก็ตั้งใจอยากจะจัดให้เป็นการต้อนรับอย่างอบอุ่นแล้วก็ดูว่าเราอยากจะผนึกกำลังทั้ง9ราชมงคลเพราะนั้นตัวงานเนี่ยจะนอกจากแข่งขันในส่วนของทักษะทางวิชาการแล้วเราก็จะจัดเป็นลักษณะของการจัดต้อนรับ แขกบ้านแขก ต่างเมืองเนี่ยที่มาเยือนเนี่ยเพราะนั้นงานจะค่อนข้างยิ่งใหญ่พอสมควรสอดคล้องกับในช่วงปลายปีนี้มันเป็น ที่เป็นช่วงของฤดูกาลท่องเที่ยวแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงกระทั่งถึงมกราปีหน้าเพราะนั้นตัว กิจกรรมเนี่ยเราก็พยายามที่จะผนวกกับในส่วนของการท่องเที่ยวของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับว่าถ้ามันมีรูปแบบของการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกันไปเนี่ยมันก็จะทำให้งานของเราเนี่ยมันเป็นไปตามในส่วนของตัว ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราเนี่ยมีกิจกรรม ท่องเที่ยวแล้วก็บูรณาการไปกับรูปแบบการจัดงานของเราไปด้วยครับผม
ค่ะสำหรับในปีของปี 2025 นะคะของการจัดงานเนี่ยนะคะเราจะจัดในช่วงระหว่างวันที่เท่าไหร่คะแล้วก็สถานที่ที่จะมีการจัดงานเกิดขึ้นนะคะ
ช่วงเวลาของการจัดงานนะครับ ก็คือจริงๆผมขอพูดภาพใหญ่ว่างานของเราเนี่ยเราจัด
ค่ะ
ตั้งแต่ 20 นะครับ 20 เนี่ยเป็นงาน Expo เป็นการแข่งขันทักษะทางวิชาการของเด็กมัธยม แล้วก็เด็กปวช นะครับ แล้วก็เราเว้นวรรค1วันก็คือ 21 นะครับ เรามาสตาร์ทของ 9 ราชมงคลเนี่ย 22 ถึง 24 ครับ ก็ในส่วนของ สถานที่จัดงานเนี่ยเราใช้2พื้นที่ก็คือที่ศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกรีนะครับ เป็นพื้นที่หลักในการจัดงานนะครับ แล้วก็ ศูนย์พระนครศรีอยุธยาหันตราเป็นการจัดในส่วนของการประชุมวิชาการ ที่จะมีการ present หรือนำเสนองานในส่วนของระดับชาติและนานาชาติที่ใช้ศูนย์พระนครศรีอยุธยาหันตราครับผม
ค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าการจัดงานนะคะทั้งวันที่ 20 มกราคมนะคะ 22 ถึง 24 มกราคมด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งก็จะมีการแบ่งแล้วก็มีพื้นที่ให้กับน้องๆในส่วนของมัธยมศึกษาด้วยที่จะมาร่วมแข่งกันนะคะ
ครับ
แต่ทีนี้ค่ะถ้าเราจะให้อธิบายถึงบางท่านบอกว่าเอ๊ะพอนึกถึงภาพของการแข่งขันที่เป็นบริหารธุรกิจค่ะ
ใช่ครับผม
ถ้าเจาะลึกลงไปแล้วค่ะท่านคณบดีคะในการแข่งขันในปีนี้ที่ปีที่เรากำลังจะจัดขึ้นเนี่ยนะคะ ถ้าเราจะแบ่งประเภทหรือว่าอธิบายให้เห็นภาพว่าในแต่ละประเภทที่น้องๆเนี่ยจะไปร่วมกันต้องเรียกว่าคัดเลือกทีมและที่จะมาพบกันใน9ราชมงคลเนี่ยจะแบ่งในเรื่องของการแข่งขันเป็นในกลุ่มไหนบ้างอะค่ะ
อ๋อกิจกรรมหลักๆเลยนะครับที่น้องๆจะมาเข้าร่วมก็มีตั้งแต่การประกวดเขียนแผนธุรกิจนะครับเป็นกิจกรรมแรกแล้วก็เราจัดกันมาตั้งแต่เริ่มครั้งที่1ก็มีกิจกรรมนี้อยู่เขียนแผนธุรกิจนะครับแล้วก็กิจกรรมที่2เป็นเรื่องของการผลิตสื่อสร้างสรรค์ครับอันนี้ก็เราก็จัดกันอย่างต่อเนื่องยาวนานแล้วก็ กิจกรรมที่3ก็เป็นเรื่องของ นวัตกรรมสร้างสรรค์เพื่อการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนครับกิจกรรมที่4เป็นเรื่องของการประกวดผลงานบัณฑิตนักปฏิบัติที่เป็น English นะครับก็คือใช้ทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็กิจกรรมที่5เป็นการแข่งขันแนวปฏิบัติที่ดีของนักศึกษาและก็นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมที่เป็นการแข่งขันแนวปฏิบัติที่ดีของอาจารย์ด้วยนะครับและมีการแข่งขันในส่วนของ e-sport ให้สำหรับนักเรียนนักศึกษาที่มีความสนใจในเรื่องของเกมนะครับที่จะมาร่วมนะครับในการแข่งขันแล้วก็มีการแข่งขันในส่วนของ live shopping stream นะครับก็เป็น field ของทางด้านการตลาดดิจิตัลที่จะมาแข่งขันนะครับแล้วก็อย่างที่ผมนำเรียนไปตอนต้นมีการประชุมวิชาการในระดับชาติและนานาชาติและก็ที่สำคัญก็คือเรามีการแข่งขันตอบปัญหาทางด้านบัญชีซึ่งชิงถ้วยพระราชทานนะครับกรมสมเด็จพระเทพนะครับที่เป็นไฮไลท์ของงานแล้วก็ผมอยากจะนำเรียนว่าในส่วนของการจัดงานในครั้งนี้ครับเป็นการครบสองทศวรรษของราชมงคลสุวรรณภูมิเราเพราะนั้นเราอาจจะจัดงานในคืนวันที่
ค่ะ
23ครับเป็นงานตอนเย็นที่จะ เชิญศิษย์เก่าของแต่ละราชมงคลเนี่ยครับที่เป็นการคัดเลือกมาจาก ทั้ง9ราชมงคลเป็นศิษย์เก่าดีเด่นนะครับที่จะมาเข้าร่วมงานซึ่งในแต่ละราชมงคลเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ส่งศิษย์เก่าที่มีคุณสมบัติมีความโดดเด่นของราชมงคลตนเองเนี่ยส่งเข้ามาร่วมงานกัน ในวันที่ 23 ซึ่งของ สุวรรณภูมิของเราเองเนี่ยก็ได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษานะครับท่านสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุลเป็นศิษย์เก่าที่จะเข้ามาร่วมงานในครั้งนั้นซึ่งเราจะมีการมอบ ถ้วยนะครับเป็นโล่นะครับเป็นโล่จากท่านนายกสภามหาวิทยาลัยของเรานะครับในการที่จะมอบให้กับศิษย์เก่าดีเด่นอันนี้เป็นภาพใหญ่ๆของการจัดงาน ตั้งแต่ 22 ถึง 24 ครับผม
ค่ะ ตอนนี้ในส่วนของ9ราชมงคลเองมีการ confirm ทีมที่จะเข้าร่วมมาแล้วหรือยังคะ
มีการคทีมา 100% แล้วครับเพราะว่าเรามีการประชุมเพื่อจะนัดหมายว่าในแต่ละมทรจะมีการส่งใน ส่วน ทางภาพเองก็จะได้มาจัดเตรียมในส่วนของตัวสถานที่แล้วก็โปรแกรมในการจัดงานเนี่ยให้มีความพร้อมครับผม
ค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะว่าในเรื่องของการเข้าร่วมเองอะค่ะ ประโยชน์ค่ะท่านคณบดีคะของน้องๆที่เข้าร่วมในงานนี้เนี่ย น้องๆจะได้รับอะไรบ้างอะค่ะ หรือว่าในกลุ่มของผู้ที่ต้องเรียกว่าเราเข้าไปดูกิจกรรมก็ตามอะค่ะ
ครับในส่วนของตัวประสบการณ์โดยตรงที่น้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมจะได้รับก็คือแน่นอนต้องเป็นความรู้ทางวิชาการแล้วก็วิชาชีพเพราะว่าในส่วนของกิจกรรมการแข่งขันเนี่ยเราได้เชิญในส่วนของผู้เชี่ยวชาญที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านมาให้คำแนะนำกับนักศึกษาที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับสองก็คือเด็กๆทุกคนนะครับก็จะได้รู้จักกันครับแล้วก็จะได้มีมิตรที่อยู่ต่างศูนย์พื้นที่เวลาเขามาเยือนหรือว่าเขากลับมาอีกครั้งเขาก็จะรู้สึกว่าเขามีเพื่อนอยู่แล้วนะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหรือในจังหวัดใดๆที่มาร่วมแข่งขันเนี่ยครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมมองว่าจะเป็นประโยชน์กับ ทางมหาวิทยาลัยเองก็จะได้มีกิจกรรมที่เรารู้สึกว่าเราได้ทำกันแล้วมีความต่อเนื่องแล้วก็ผูกพันกันในส่วนของตัวคณาจารย์แล้วก็ตัวผู้บริหารเองก็จะมีการแลกเปลี่ยนในเรื่องของตัว รูปแบบของกิจกรรมการเรียนการสอนเราอาจจะได้เรียนรู้ว่าที่มทรอื่นเขาได้นำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใดๆเนี่ยมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนเราก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนแล้วก็ปรับใช้มันก็จะมีการพัฒนามากยิ่งขึ้นครับผม
ค่ะ ซึ่งแน่นอนนอกจากจะเป็นเจ้าภาพในปีของการจัดงานนี้แล้วนะคะ ทีมของทางราชมงคลสุวรรณภูมิเองค่ะ
ครับผม
ตอนนี้เรามีการเตรียมทีมน้องๆนักศึกษาเป็นไงบ้างคะ อยากให้ท่านได้เล่ากันสักหน่อยค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ได้ครับ ในส่วนของสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับในฐานะที่เป็นเจ้าภาพเราก็เตรียมงานในส่วนของเจ้าภาพในส่วนของคนที่จะเป็นผู้เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยก็จะมีอีกทีมงานหนึ่งที่จะเป็นคนคัดเลือกนักศึกษาเนื่องจากว่าเราเนี่ยมีอยู่4ศูนย์พื้นที่เพราะฉะนั้นวิธีการของการคัดเลือกเนี่ยเราก็จะดูว่าในแต่ละศูนย์พื้นที่ครับมีความพร้อมสำหรับกิจกรรมใดบ้างก็จะให้
ค่ะ
ในศูนย์ที่นั้นเป็นคนที่จะเตรียมนักศึกษาในส่วนของกิจกรรมที่ตนเองมีความพร้อมเพราะว่า ในรูปแบบของตัวการต้องเตรียมนักศึกษาเนี่ยถ้าหากว่า เรากระจายกันอยู่ต่างศูนย์เนี่ยบางทีถ้าเราให้ตัว แต่ละศูนย์พื้นที่เขาดูแลกิจกรรมนั้นๆเพื่อส่งเด็กเข้ามาเลยเนี่ยเขาก็จะมีการสามารถฝึกซ้อมตัวนักศึกษาได้ดีกว่าการที่เราจะให้เด็กที่ต่างศูนย์พื้นที่แล้วมารวมกันเป็นที่เดียวอันนี้คือส่วนที่เรามีการคัด
ค่ะ
เรามีการให้ในแต่ละศูนย์เนี่ยทำการคัดเลือกนักศึกษาที่มีความพร้อมแล้วก็ทำการส่งรายชื่อมาให้กับทางส่วนกลางที่จะดูแลในเรื่องของการส่งชื่อเพื่อเข้าร่วมในการแข่งขันครั้งนี้เรียบร้อยหมดแล้วครับผม
ค่ะแล้วก็ในเรื่องของความคาดหวังล่ะคะสำหรับการเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ค่ะมีความคาดหวังกับการจัดงานยังไงบ้างคะ
ก็เราต้อง เราก็มีความคาดหวังอยากจะให้ทุกคนที่เข้ามาร่วมในกิจกรรมเนี่ยเกิดความประทับใจครับที่ได้มาเยือนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็ อยากจะให้งานมีแบบนี้แบบต่อเนื่องถัดไปเพราะนั้นในทุกๆครั้งที่เราเข้าไปร่วมงานนะครับเราก็จะได้ เห็นรูปแบบของการจัดกิจกรรม ของครั้งนั้นๆเพราะนั้นในครั้งนี้ผมก็ได้เก็บรายละเอียดว่า ในครั้งที่ผมจะเป็นเจ้าภาพผมต้องมีการพัฒนาหรือว่าทำให้ออกมาได้ดีหรือสมบูรณ์แบบมากที่สุดเพราะนั้นสิ่งที่อยากจะ ให้เกิดเป็นผลลัพธ์ของการจัดงานก็คือความประทับใจจากแขกที่มาเยือนจากนักศึกษาจากอาจารย์จากผู้บริหารที่มาเยือนในแต่ละศูนย์พื้นที่อยากให้เขาประทับใจกับภาพกิจกรรมทั้งหมดที่เราได้จัดไปนะครับ
ค่ะแล้วก็สำหรับกิจกรรมอื่นๆภายหลังจากการจัดงานนี้อะค่ะในอนาคตทางคณะเองค่ะคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศจะมีการจัดงานอื่นๆเพิ่มเติมไหมคะท่านคณบดีคะ
ก็ในส่วนของตัว กิจกรรมอื่นๆที่ทางคณะดำเนินการอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ จัดการเรียนการสอนหรือว่าในส่วนของกิจกรรมที่จะเสริมคุณลักษณะของตัวบัณฑิตหรือนักศึกษาเนี่ยเราก็มีทำอยู่เป็นประจำต่อเนื่องอย่างเช่นมีการจัดการแข่งขันทักษะในด้านใดๆจากมหาวิทยาลัยใดๆเนี่ยเราก็ส่งในส่วนของตัวนักศึกษาของเราเนี่ยเข้าไปร่วมแลกเปลี่ยนเข้าไปร่วมทำการแข่งขันเพื่อว่าเราจะได้มีการพัฒนาตัวทักษะและก็ประสบการณ์ให้กับเด็กๆของเรานอกเหนือจากที่เขาได้อยู่ใน รั้วของมหาวิทยาลัยอยู่แล้วครับก็ เรามีการส่งเสริมแล้วก็พัฒนาในทุกๆกิจกรรมในทุกๆด้านที่เราจะสามารถดำเนินการได้ครับอันนี้คณะดำเนินการอยู่ครับผม
ค่ะ ค่ะแล้วก็ในท้ายนี้นะคะอยากให้ทางท่านคณบดีนะคะต้องเรียกว่าฝากถึงคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ณตอนนี้นะคะในเรื่องของการแข่งขันที่จะจัดขึ้นนะคะกับโครงการสัมมนาและการแข่งขันทักษะวิชาการและบริหารธุรกิจ9ราชมงคลครั้งที่12ค่ะ
ก็คงจะฝากในส่วนของผู้ได้ติดตามนะครับฟังในส่วนของ การจัดกิจกรรมของราชมงคลนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วน ราชมงคลใดๆก็ตามนะครับก็อยากจะให้ เข้ามามีส่วนร่วมกับ การ เป็นเจ้าภาพในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ถ้าหากว่าได้แวะมาเยี่ยมเยียนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในช่วงเวลาที่เราจัดงานตั้งแต่ 20 ถึง 24 มกราคมนะครับก็ให้เข้ามาที่ศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกีแล้วก็ศูนย์พระนครศรีอยุธยาหันตราทางราชมงคลสุวรรณภูมินะครับคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศก็ยินดีต้อนรับนะครับก็จะได้มาสัมผัสนะครับบรรยากาศในส่วนของการจัดกิจกรรมแข่งขันทักษะทางวิชาการที่เป็นกลิ่นไอของเมืองมรดกโลกนะครับก็จะได้ เห็นบรรยากาศแล้วก็ได้ซึมซับในส่วนของตัว กิจกรรมที่เราได้ รังสรรค์เพื่อที่จะต้อนรับให้กับทุกท่านที่มาเยือนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับผม
ค่ะก็วันนี้นะคะต้องขอบคุณค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรชัย เอมอักษรคณบดีคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินะคะที่ท่านให้เกียรติในการพูดคุยกับเราในการจัดงาน BA&IT EXPO 2025 โครงการสัมมนาและการแข่งขันทักษะวิชาการด้านบริหารธุรกิจ9ราชมงคลครั้งที่12นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะท่านคณบดีค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ งานนี้นะคะสำหรับการแข่งขันทักษะวิชาการนะคะแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ที่เปิดให้กับน้องๆคณะบริหารธุรกิจ9ราชมงคลนะคะทีมคุณผู้ฟังในการมาพบปะกันนะคะเพื่อแข่งขันนะคะแล้วก็ต้องเรียกว่าได้พัฒนาในเรื่องของการเรียนการสอนไปด้วยพัฒนาเรื่องของความรู้ความสามารถแล้วก็ได้มีเพื่อนๆแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะในงานนี้เขาจะมีการจัดขึ้นนะคะ 20-24 มกราคม 2568 นะคะที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกรีและศูนย์พระนครศรีอยุธยาหันตรานั่นเองนะคะติดตามข้อมูลนะคะของการจัดกิจกรรมของแต่ละวันเพิ่มเติมนะคะทางเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินะคะหรือที่คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศมทร.สุวรรณภูมิค่ะและนี่คือเรื่องของเราทั้งหมดในวันนี้นะคะกับรายการ RMUT Talk ค่ะพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอบคุณด้วยในการติดตามรับฟังนะคะสวัสดีค่ะ